เคยเสก ทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง ให้ได้แชมป์มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel อีกตามเคยครับ วันนี้อุ๊ชิตับ Channel จะมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องมาสะสมเหรียญสะสมพระเครื่องเพราะว่าการสะสมเหรียญหรือการสะสมพระเครื่องจะมีประโยชน์กับเราในอนาคต เพราะว่าพระเครื่องหรือเหรียญกษาปณ์ทั่วไปแล้ว อนาคตนี่ จะหายากแน่นอน แล้วก็จะมีกลุ่มนักสะสม ที่ต้องการหลายๆรุ่นก็คือ เราใช้เวลาในการ สร้างมูลค่าให้กับพระเครื่อง หรือแม้แต่เหรียญกษาปณ์หรือธนบัตรต่างๆ วันนี้อุ๊ชิตับ Channel ก็เลยจะมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้อง ใครที่มีเหรียญกษาปณ์ใครที่มีพระเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่เอามาสะสมเพื่อให้เวลาเป็น เครื่องในการตีมูลค่ายิ่งนานยิ่งมีราคา วันนี้ผมยกตัวอย่างพระเครื่องรุ่นนี้ครับ เป็นพระสมเด็จพระมหารัชนมงคลมุนีครับ หรือพระอาจารย์ธงชัย ธรรมทโชครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีครับ ก็คือถ้าในบรรดา ชื่อที่ผู้คนรู้จักก็ พระอาจารย์ธงชัย พระอาจารย์ธงชัยนี้เคยเสก ทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง ให้ได้แชมป์มาแล้วครับพี่น้องนี่ความอัศจรรย์นี้ มันมีมาแล้วและก็มันเหลือเชื่อมากๆเลย ใครเคยรู้จักทีมเลสเตอร์ซิตี้หรือใน คนไทยเรียกว่าจิ้งจอกสยามนี่พระ มหาธงชัย ธรรมทโชนี่เสกให้เลสเตอร์ซิตี้นี่ได้แชมป์มาแล้วครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่ครับพี่น้องวันนี้ ผมก็เลยหยิบยกเหรียญนี่ครับพระสมเด็จ นี่ครับ ของพระอาจารย์ธงชัยนะครับพระสมเด็จธงชัยเนี่ยครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู อันนี้อาจจะเป็นพระใหม่ก็จริงแต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตอีกสัก 10-20 ปีเนี่ยคนควักหากันชาละวันแน่เลยครับพี่น้องนี่ครับรุ่นนี้ผลิตเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ก็คือปีที่แล้ว ปีนี้ปี 64 ผลิตใน พิธีสมโภช สุพรรณนัทและก็ และ อายุวัฒนมงคลครับนี่ครับคือ เป็นพิธีสมโภช สุพรรณนัทและอายุวัฒนมงคลนี่ครับพี่น้อง ก็เลยวันนี้อุ๊ชิตับมีโอกาสก็เลยมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ มาสะสมมาเรียนรู้กันนี่ครับอันนี้อาจจะเป็นพระใหม่ก็จริงครับ2563นี่ครับดูด้านนอกเป็นพระผงครับปั๊มด้วย แม่พิมพ์ ส่วนด้านนี้ นี่ครับ ก็ท่านใด ใครมี แล้วหรือใครยังไม่มีสำหรับคนที่มีแล้วก็ เก็บรักษาไว้ให้ดีใส่กรอบ เก็บไว้พี่น้องมีมูลค่าแน่นอน ในอนาคตหรือท่านใดที่ยังไม่มีก็ลองเสาะแสวงหาดู ตอนนี้ราคาจะไม่แรง แต่5ปี10ปี20ปีข้างหน้า ราคามาแน่นอนครับนี่ครับ เพราะว่า พระสมเด็จธงชัยนี่เสก เลสเตอร์ซิตี้นี่ให้ได้แชมป์มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลย ก็เป็นความเชื่อเนาะ ขนาดชาวต่างชาตินี่ ยังมานิมนต์หลวงพ่อให้ไปพรมน้ำมนต์ที่สนามฟุตบอลให้ไปพรมน้ำมนต์ให้กับ ทางทีมนักฟุตบอลและก็ ทางคณะบริหารนักฟุตบอล เลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ได้แชมป์ในปีนั้นพี่น้องสุดยอดมากๆเลยอันนี้เป็น ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันหาได้ยาก แล้วยิ่งเป็นแบบพระไทยด้วยอ่ะพี่น้องผม เลื่อมใสแล้วก็ชื่อเสียง พระสมเด็จธงชัยในตอนนั้นโอ้โหโด่งดังมากๆเลยใครๆก็ถามว่าพระสมเด็จธงชัยนี่คือใคร คือใครมาจากไหนอยู่วัดไหน แต่ตอนนี้ ท่านได้ สร้างเหรียญขึ้นมาหลายรุ่น แต่ยังไม่เยอะพี่น้องยังไม่เยอะหลายรุ่นก็จริงแต่ว่ายังไม่เยอะก็ ใครที่เป็น FC ในเรื่องของสะสมพระก็ลองไปศึกษาดูเนาะก็วันนี้ก็ผมก็อยากหยิบยกขึ้นมาเนาะพี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอาความรู้ตรงนี้แล้วก็เอาโอกาสตรงนี้มาสร้างมูลค่าพระกันโดยใช้เวลา ในการสร้างมูลค่า นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็น พระสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีครับหรือก็พระอาจารย์ธงชัยพระสมเด็จอาจารย์ธงชัย ธรรมทโชนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องสะสม นี่ครับ เพราะว่าตอนนี้ เป็นองค์ที่ผมได้รับมาจาก มือของ พระสมเด็จเลยทีเดียวครับ นี่ครับได้มาจากมือเลยพี่น้องเมื่อปีที่แล้วนี่เองก็ถือว่า มีบุญวาสนามากๆเลย <laughs> นี่ครับ โอเคพี่น้อง ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปของผมเนี่ยมันมีประโยชน์ คิดว่า คลิปของผมนี่น่าสนใจ ก็สามารถที่จะ Subscribe กดติดตามให้ผมได้แล้วก็กดแชร์ หรือไม่ก็ เข้ามาศึกษากับผม ผมก็จะ แนะนำแล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องผมก็อาจจะไม่ใช่เซียนพระที่เก่งๆในประเทศไทยก็อาจผมก็เป็นเซียนพระมือสมัครเล่นคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่อง อันไหนที่ดีอันไหนที่แนะนำพ่อแม่พี่น้องได้ผมก็อยากแนะนำอันไหนที่มันมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ก็วันนี้ก็เลยมาแนะนำการออมพระ โดยให้พ่อแม่พี่น้องใครที่ชื่นชอบ หาพระแท้มาสะสมกันพี่น้องเพราะว่าเวลานี้ก็จะสร้างมูลค่าให้ตัวพระนั่นเอง ครับในตัวพระเครื่องนั่นเอง5 ปี10 ปี15 ปี20 ปี ราคาขึ้นแน่นอนครับพี่น้องไม่มีตกแน่นอนขึ้นแน่นอนครับตอนนี้ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ก็เลยหยิบยก นี่ครับ พระสมเด็จของ พระมหารัชมงคลมุนีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะ ก็คือพระ สมเด็จ คุณธงชัยนี่ครับ ธรรม ทะโชนี่ครับ นี่ครับดู ด้านบนก็จะมี เหมือนใบโพครับพี่น้องนี่ครับใบโพด้านบนก็จะเป็นใบโพ ก็ เป็นสมเด็จผง นี่ครับก็อาจจะเพิ่งสร้างใหม่ๆนี่เอง แต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตนี่ มีราคาแล้วก็ราคาสูงขึ้นมาแน่นอนยิ่งพระรุ่นแรกๆที่ ท่านผลิตขึ้นนี่ ใครๆก็ต้องการใครๆก็อยากได้ราคาก็ยิ่งสูง วันนี้ก็อุ๊ชิตับ Channel ก็อยากมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกับข้อมูลกันเนาะ ก็ใครชื่นชอบก็กดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับก็เดี๋ยววันหน้าอุ๊ชิตับจะนำพระเหรียญพระหรือแม้กระแต่ทั่งเหรียญกระสาบหรือธนบัตรเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องดูว่าตัวไหนน่าสะสม วันนี้อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ